สวัสดีค่ะน้องๆวันนี้เรากำลังจะเข้าสู่ฝนนะคะพี่ชูชิกำลังมองดูเป็นไงบ้างคะพี่ชูชิ
นี่มัน ใช่เลย โอ้โหรู้สึกเมฆมันขยับค่ะ
หน้าฝนนะคะถ้าเกิดเราสังเกตเห็นว่าเมฆขาวๆมันไหล <laughs> มันถูกเมฆดำๆกลืนไปก็คือฝนกำลังจะมาแล้วใช่ไหมคะพี่น้องคะ
พอดีว่าฉันเห็นพี่คนหนึ่งอะค่ะเดินไปสงสัยจะเพิ่งกลับมาโรงเรียนนะคะ
ชูชิชูชิมาบ๊ายบายหมอก ไอ้เมฆอันนี้ต้องถอยมานิดนึงลูกเมฆอะเมฆสีขาวจะไปแล้วนะพี่ชูชิเมฆสีขาวจะไปแล้วโอ้โหสวยไหมลูก
ตอนนี้นะคะก็กำลังหนีอยู่นะคะ
นี่นะคะเมฆสีขาวเมฆสีขาวตรงนี้ค่ะกำลังจะลอยเข้าไปสู่ เมฆสีดำนะคะเพราะว่าฝนจะตกแล้วนะ
ตอนนี้นะคะพอดีว่าฉันเห็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคนเป็นแบบเป็นสีฟ้าๆค่ะสงสัยมันก็ยังยังไม่ฝนตกนะคะทุกคนเพราะอีกอันนึงอ่ะก็มันจะเป็นสีขาวๆนั่นนะคะทุกคนมีอีกอันนึงนะเออมีสามอันหนึ่ง สามนะคะทุกคนมีสามอันนะคะทุกคนแล้วเสร็จแล้วแม่ก็เกิดพอทุกคนเดียวแล้วก็เปลี่ยนสีขึ้นนะคะทุกคน
เพื่อนๆอยู่ตรงไหนตอนนี้กำลังจะกลับบ้านกันแล้วเนี่ยระวังนะคะวันนี้กำลังฝนจะตกแล้วนะคะชูชิเมฆขาวไปหมดแล้วลูกโอ้นี่นะคะเมฆขาวหายไปหมดแล้ว
เมื่อกี้นะคะพี่เห็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะสีเหลืองๆมันมันผสมสีมันเป็นผสมสีนะคะพี่โอดีว่ามองไม่เห็น
มองไม่เห็นค่ะพี่พี่กระโดดขึ้นไปยืนเลยเหรอคะพี่
ใช่ ใช่ฉันมองไม่เห็นค่ะคุณ
มองไม่เห็นค่ะ
รีวิวกันต่อนะคะ
น้องๆต้องระวังนะคะ
ตอนนี้นะคะมารีวิวเออส้มมากนะคะทุกคน
ส้มของเฮตตี้นะคะที่เป็นพี่ชายสุดที่รักเป็นไงคะส้มเป็นไงคะ
คะเป็นเป็นพี่ชายแบบ เป็นคนที่หล่อมากเลยนะคะทุกคนใส่แว่นนี่เหมือนโดมิตะมากเลยนะคะทุกคน
โนบิตะ
นะคะทุกคนน้องๆอาจจะเคยดูคุณ เออโดเรมอนนะคะทุกคน ไม่เคย บางคนนะคะจะ <laughs> พี่จะเห็นนะชุดนักเรียนตลอดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเจอผู้หญิงหลาย คนแล้วก็เจอผู้หญิงมากเลยนะคะทุกคน สงสัยคนนี้ไปอาบน้ำมันดีกว่าเด้อ
วันนี้ฝนจะตกนะคะพี่ชูชิก็เลยออกมาเล่นสกูตเตอร์ข้างนอกไม่ได้ลูกนะ
เร็วๆ
ฝนมาแล้วก็เราต้องเข้าบ้านก่อนนะคะพี่ชูชิ
ใช่
บายบายต้นส้มเฮตตี้เฮตตี้ถ้าต้นส้มจะดูแลให้อย่างดีเลยนะ
โอ๊ย
ตั้งแต่มีโควิดขึ้นมานะคะก็ที่บ้านน้องชูชิก็มีปลูก ผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆนะคะมีต้นพริก ต้นพริกอันนี้ต้นมะกรูดนะคะต้นมะกรูด อันนี้ต้นทับทิมนะคะอันนี้เอาไว้ ปกปักรักษานะคะ
ผู้ชายหลายคนมาก
แล้วก็อันนี้ ต้น
ผู้ชายทั้งผู้หญิงเนี่ย
โหระพานะคะแล้วเราก็จะมีต้นพริกเล็กๆที่ขึ้นมาด้วยนะคะ
หนีใครมากก็
นะคะก็จะมีสวนเล็กๆนะคะของพี่ชูชินะคะที่ชอบเป็นพิเศษเลยนะคะตรงนี้แล้วก็นี่เป็นต้นส้มนะคะที่ชอบมากๆเลยนะคะพี่ชูชิก็จะชอบรดน้ำดูแลนะคะ ใช่ไหมคะพี่ชูชิ
เนี่ยเขาจะมานำชื่อว่ามันแม่